สืบเนื่องมาจากเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นนะคะ ตามที่เราได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว เกี่ยวกับเรื่องที่ฟินแลนด์นั้นได้มีการสั่งห้ามไม่ให้รถยนต์ที่จดทะเบียนรัสเซียเข้ามาในราชอาณาจักรฟินแลนด์ และทางการของฟินแลนด์ก็ยังได้แจ้งอีกนะคะว่าจะทำการนำส่งรถยนต์ที่จดทะเบียนรัสเซีย ที่มีอยู่ในฟินแลนด์นั้นกลับไปยังรัสเซียด้วย ซึ่งทางรัฐบาลฟินแลนด์นั้นก็ยังได้ให้เวลากับชาวรัสเซียที่เป็นเจ้าของรถยนต์ที่จดทะเบียนรัสเซียนั้น ได้นำรถยนต์ของตนออกจากราชอาณาจักรฟินแลนด์ให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา 6 เดือน ขณะนี้ก็ยังมีรถยนต์ราคาแพงหลายคันนะคะ ที่เป็นป้ายทะเบียนของรัสเซีย ยังคงจอดอยู่ในโรงจอดรถของสนามบินเฮลซิงกิ และเต็มไปด้วยฝุ่นปกคลุมไปทั่วทั้งคันเลยนะคะ ซึ่งบ่งบอกได้ว่ารถยนต์ราคาแพงหลายคันเหล่านี้ ได้ถูกจอดทิ้งไว้ในฟินแลนด์เป็นเวลาหลายเดือน หรืออาจจะยาวนานกว่านั้นด้วยซ้ำ เจ้าหน้าที่ของสนามบินก็ได้บอกกับสื่อนะคะว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่จอดรถในเขตวันตา จะมาทำการลากรถยนต์เหล่านี้ออกไป หากว่าไม่มีใครมาอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของรถยนต์เหล่านี้ค่ะ รถยนต์ของรัสเซียที่ถูกจอดทิ้งร้างไว้เหล่านี้นะคะ บางคันก็มีราคาค่อนข้างสูง โดยปกติแล้วนั้นนะคะ ค่าเช่าที่จอดรถในสนามบินของฟินแลนด์นั้นจะมีราคาค่อนข้างสูง ซึ่งที่จอดรถในโรงจอดรถ P1 ซึ่งใกล้กับอาคารผู้โดยสารมากที่สุดนั้น จะต้องจ่ายในราคา 186 ยูโรต่อสัปดาห์ และในโรงจอดรถ P2 นั้นก็จะอยู่ที่ราคา 136 ยูโรต่อสัปดาห์ค่ะ ในโรงจอดรถ P1 แล้วก็ P2 นั้นมีรถยนต์ทะเบียนรัสเซียจอดอยู่จำนวนหลายคัน รถยนต์ทะเบียนรัสเซียที่จอดทิ้งร้างไว้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโรงจอดรถ P3 แล้วก็ P5 นะคะ ซึ่งราคาที่เช่าจอดรถก็จะอยู่ที่ 79 ยูโร แล้วก็ 88 ยูโรต่อสัปดาห์ค่ะ